โอ้อิหยังวะควันอิหยังวะ ผู้ใดมาเผาถ่านอยู่แถวนี้อีกบัดทีนี้โอ้ย มันมาเปิดมาในแห้งแต่เนาะ
ไม่เฮาเป็นไง เบา
สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วครับกับผมเด็กบ้านนอกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับบ่มีหยังเว้าบ่มีหยังเฮ็ดครับบ่มีคลิปสิลงแล้วก็ถ่ายมั่วไปล่ะครับ ถ่ายไปจั่งใดเขาพวกเจ้าก็เบิ่งล่ะคันเจ้าสิเบิ่ง
ไอ้ไอ้ควันไล่
คันพวกเจ้าบ่เบิ่งถ่ายดีก็บ่เบิ่งครับตัดต่อใส่ กราฟิกใส่เอฟเฟกต์ ตัดต่อดึงกระชับ ใส่ตุ๊กตาตัวการ์ตูนดีๆพวกเจ้าบ่เบิ่งคันพวกเจ้าสิบ่เบิ่ง คันสิเบิ่งน่ะถ่ายจั่งใดพวกเจ้าก็เบิ่ง ถ่ายลงไปน้ำนี่ถ่ายลงน้ำครกจั่งซี้พวกเจ้าก็เบิ่งคันพวกเจ้าอยากสิเบิ่ง
จมยาบักฮานี่
นี่น่ะ คันเข้ามาแล้วมาจมมาด่าเฮาโลดร้านนี่ร้านนี้คือกันครับนี่ร้านป้าอ้วนผักซิ่งบ้านเลขที่ห้านี่ เจอประจำนี่นี่มองนี่น่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาสิบ่ฮู้จักนี่ซื้อเขาซื้อของนี่ป้าอ้วนผักซิ่งบ้านเลขที่ห้านี่ นี่ อู้ พุ่นทั้งพุ่นเพิ่นก็เผาถ่านอยู่ควนกรุ๊บอยู่ครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเห็นเห็นหมอกควันบ่หมอกควันบ่ครับเพิ่นเผาถ่านได้นั่นน่ะ ทางพุ่นก็เอาไปเอาน้ำบ่อไหนจั่งใดบ่แม่นแมงงูเอ๋ยเนาะโอ้ย พุ่นน่ะป้าผม
มันก็แตกตื่นกันเบิดบ้าน
เบิ่งๆผมซูมให้ เราบ่มีคนด่าเด้คันผมเอามานี่ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่นเอาน้ำบ่บ่โศกโยกไปโยกมาอยู่หั่นล่ะเจ้า โอ้ย
น้ำจะไปน้ำไหนเบิด
เงือดไหล
มันว่ามันสิไปเอาน้
มันแม่นี่ยังมันจะได้กันยังนะลูก
นั่น ทายแล้วเจ้าจมได้เจ้า
กูให้เขาไปซื้อน้ำตะไคร้ให้มันไปสองชั่วโมงกูยังไม่ได้กินอยู่
ด่าว่าซั่นน่ะคันผมมา คันผมบ่มาก็บ่ ถามหาเด้
เออ กระชั้นก็ไปไปซื้อมาให้แม่กินสละ
อ๋ออันน้ำน้ำตาแมวหั่นบ่
บ่น้ำสบาย
<laughs> นึกว่ามันน้ำลิโอนะว่า
นะพี่โอเขาหยุดแต่เผาพรรษา
บาด เป็นไดเอื้อย
ำฮะ
หูจักบ่
ป้ามีมีเข้าพรรษาพร้อม
ว้ายเขาพรรษาได้ล่ะ
ห่วยระดับใดพูดอันระดับใด
นี่ล่ะ
เขามาได้ตั้งแต่สิบกว่าสิบห้าปีแล้ว
นี่ยายผมครับ เบิ่งยายผมโลดระดับโอท็อปนี่
เออ
นี่แม่บ้านโอท็อปบุญกระทำวัดกะเขา
เออ
เข้าพรรษาก็งดเหล้างดสุรา
เออ เออป้าแดงกับพี่ซื้อเสียงอยู่เห็นบ่แก้วบองยายอ้วนไปถ่ายรูปไปแล้วแม่
นี่ เออ เจ้าบอกยายอ้วนบ่ได้มาเฮ็ดให้เพิ่นจักเที่ยครับ
เออ
ไกลไปไกลมาซื่อ
ตายไปหาสแต็กมึงบ่
นั่นเห็นบ่ นี่ล่ะ เอฟ ซี อยากได้คำนี่ล่ะจากผมน่ะโอ้ยมักหลายคันช่อง
เออ ฝันน่ะเป็นลูกเป็นหลานมาเห็นน่ะสิมาออกอากาศอหยังกับยายนี่
เออ <coughs> ช่องเด็กบ้านนอกต้องจังซี่
เออ
หาสิแตกว่าว่าจั่งซี้น่ะ
เออหาสแต็กไกลไปไกลมาหาสแต็กอหยัง
เออ นี่ล่ะ เออเอกลักษณ์ของเราพ่อแม่พี่น้องเอาส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวพวกเจ้าตกใจเห็นมุเจ้ามุกผมเถียงกันด่ากันอันนี้เป็นชีวิตประจำวันของพวกผมผมได้ยินยายเราด่านี่ผมมีความสุขหลาย
เออ เอ้ยแต่แม่นมึงมีความสุขเนาะหิไปกินข้าวแซ
เห็น่บ่
บ
ไปแล้วครับจบคลิปแล้วครับโอ้ยถ่ายไปดูว่ามันสิยาว
แห้งโดนถึงไร
เงือดหลาย
แห้งอยู่โดนแห้ง